เอาเอาละแต่ได้เวลาเก็บแครอทกันแล้วล่ะ เออหนึ่งหัวจะจะยังเหลืออีกเยอะเลย
ทำดีมากเลยพวก ตอนนี้เหลือแครอทแค่ไม่กี่หลายล้านต้นให้เก็บ
ขอโทษที ขอทางหน่อยว้าวรถเก็บแครอทกำลังมาว้าวว้าว
กว่าจะโตต้องใช้เวลา แต่มันก็คุ้มค่ามาก ว่าไงพิทูเนีย
เอ๊ะทำอะไรเหรอพี่ทูเนีย
ฉันกำลังจะทำซุปผักตามสูตรของคุณปู่โอ๊ตเนี่ย แต่ฉันไม่เหลือผักอยู่เลยพอจะมีอะไรเหลือบ้างไหมล่ะ
มีแต่แครอทแล้วก็มีเยอะมากๆด้วย
ฉันว่าฉันควรจะลองปลูกผักอื่นๆบ้างนะ
มันมันมันคงจะดีถ้ามีมันฝรั่งหน่อยนะ
และมะเขือเทศ
กับบรอกโคลี
<laughs> เราน่าจะต้องมีสวนใหญ่กว่านี้นะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเรามีสวนใหญ่ขึ้นก็คงจะดี ตั้งอยู่ภายในเรือนกระจกขนาดใหญ่
โอ้ งั้นฉันขอเอาด้วย เรามีงานต้องทำและฉันว่ามันจะต้องเจ๋งมากแน่ <laughs> คำถามคือ อะไรคือเรือนกระจกอะ